ท่องเที่ยวเดินหน้าอย่างหนัก ปลุกภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่กักตัวหนึ่งกรกฎาคมนี้ให้ได้ ก็สิ่งที่เราต้องจับตากันอย่างมากเลย ก็คือตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ เพราะตอนนี้เขากำลังทดลองแล้วในการฉีดวัคซีนให้กับคนทำงานด่านหน้าที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนทั่วไปหรือนักท่องเที่ยวทั้งหลาย คือมันจะมีกลุ่มของคนทั่วไปที่จะฉีดกันได้ก็คือหนึ่งมิถุนาใช่ไหมแต่ว่าพวกที่ทำงานท่องเที่ยวหรือด่านหน้าทั้งหลายก็คือเขากำลังไปไล่ฉีดอยู่ ฉะนั้นก็คือฉีดกันได้มากแค่ไหนตัวเลขอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะที่ภูเก็ตฉีดได้ต้องภายในเดือนมิถุนาจะต้องเห็นกันแบบว่าฉีดกันอย่างหนักเลย <laughs> ฉีดกันอย่างหนักเลยก็คืออย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรก็คือน่าจะสักเกือบเกือบ สามแสน คน ก็จะถือว่าเปิดได้แน่ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูก็คือว่าวิธีการคุณยังไม่บอกสักที มายังไง มายังไง ไม่กักตัวภูเก็ตเนี่ยก็คือต้องสองฝั่ง ฝั่งนี้ของคนไทยต้องฉีดได้ฉีด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกของคนภูเก็ต เอ่อ แล้วก็ฝั่งที่เข้ามาคือต่างชาติ หรือคนไทยที่มาจากต่างประเทศก็จะต้องฉีดด้วยเหมือนกันถึงจะมาอยู่แบบไม่กักตัวได้ คือต้องอยู่ในภูเก็ตเจ็ดวัน แล้วก็ เอ่อ ครบเจ็ดวันก็ออกไปนอกภูเก็ตได้ แต่ที่ยังไม่ชัดเจนคือวิธีการว่า อ่ะ จะจองยังไง จะต้องบินตรงมาลงภูเก็ตไหม หมายถึงว่า เอ่อ จองรวดเดียวจากต้นทางมาลงภูเก็ตเลย ไม่ได้ไปต่อเครื่องแบบจองแยกต่อเครื่อง low cost ที่สุวรรณภูมิอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วโรงแรมจองแบบไหน จองโรงแรมธรรมดาได้ไหม อ่ะ อันนี้ไม่รู้ หรือใครมีบ้านตัวเองบ้านคนรู้จักไปอยู่ในนั้นได้ไหม อันนี้ยังไม่รู้ ก็คือจะต้องได้เห็นทั้งเรื่องของการฉีด แล้วก็เรื่องของวิธีการออกมา ถึงจะชัวร์ว่าจะเปิดได้จริง ก็ตามข่าวนี้ก็คือทั้งกลุ่มเอเย่นต่างๆ คงหมายถึงบริษัททัวร์ที่รับต่างชาติมาเที่ยว แล้วก็แอร์ไลน์สายการบินผนึกกำลังกัน แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย ก็คือปลุกภูเก็ตให้ได้ ภูเก็ตนี่คือจังหวัดท่องเที่ยวอันดับสอง ถ้าภูเก็ตโอเค หมายถึงว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาได้จริง ไม่ใช่ว่าโหมโรงมากเลยสุดท้ายเข้ามาหลักร้อยหรืออะไรเงี้ย ถ้าภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวทะลักเข้ามาได้จริง จังหวัดอื่นก็จะตามมา ฉะนั้นใครที่รออ่าเชียงใหม่มีไหมไม่กักตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็จังหวัดอื่นนอกเหนือจากภูเก็ตคือเดือนตุลานะครับ ฉะนั้นต้องให้พี่หรือน้องภูเก็ตเขาก่อนนะ กรกฎาถ้าสำเร็จเผลอๆเขาอาจจะเลื่อนขึ้นมาเป็นสิงหาก็เป็นไปได้ ใช่ไหมคือประเทศเราก็อย่างนี้ทุกรอบนั่นแหละ ถ้าอะไรไปได้ดีก็ฮึกเหิม แล้วก็อาจจะเลื่อนขึ้นมา ก็อย่างช่วงนี้ทำไมดูอารมณ์ของข่าวเหมือนจะฮึกเหิม เพราะว่ามีวัคซีนมามากขึ้น แล้วก็แผนการฉีดก็เปลี่ยนไป จากเดิมที่จะเล่นท่าอยู่นั่นแหละ จะเอาแต่สูงอายุกับเจ็ดกลุ่มโรคอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ไม่ได้บังคับแล้ว ใช่ไหม แต่ว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงทดลองฉีดให้คนทำงานอยู่ คนทั่วไปก็หนึ่งมิถุนายนนะครับ ฉะนั้นก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่ามีมาแล้วอะแล้วก็วิธีการฉีดก็เปลี่ยนแล้วไม่เล่นท่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเห็นความหวังมากขึ้นไง ก็เลยเหมือนอารมณ์เลยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแบบว่า มีความหวังฮึกเหิมกันแล้วจะทำให้ได้หนึ่งกรกฎาคมนี้ อ่าหรือหรืออีกแบบหนึ่งก็คือถ้ามองแง่ลบนิดนึงคือด่าเยอะ ด่าเยอะแล้วก็คนจัดการประเทศคือถูกขับเคลื่อนด้วยแรงด่า แรงด่าคือของเดิมก็อาจจะเฉยๆไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเขาที่เล่นเลขศูนย์แล้วก็ชะล่าใจเฉยๆไปเรื่อยแล้วทีนี้ก็เว็บสองเว็บสามแล้วก็โดนด่า โดนด่าปุ๊บโอ้โอ้เอาทำก็ได้ทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คือเข้าใจว่าที่ไม่มีให้ walk in ไปฉีดวัคซีนเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมาออกันเยอะๆเดี๋ยวก็จะติดเชื้อฉะนั้นจะต้องจองคิวก็ต้องเอ่อมีขั้นมีตอนอ่าเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วก็คือให้คนแก่ฉีดก่อนแล้วปรากฏว่าคนแก่ไม่กล้าฉีดจองน้อยโอ้แต่ยังไงจะต้องรีบเปิดฉะนั้นก็เลยอ่ะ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  walk in ก็ได้ walk in ก็ได้ ก็เริ่มทดลองตั้งแต่ตอนนี้เริ่มทดลองกันแล้วนะครับว่าฉีดให้คนทำงานก่อน ฉะนั้นก็เลยเห็นความหวังมากขึ้น เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คือภาคธุรกิจท่องเที่ยวทุกส่วนยังคงเดินหน้าเตรียมความพร้อมอย่างหนักสำหรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับเตรียมอย่างหนักเลยนะ อย่างหนักยังไง ต่างชาติหนึ่งกรกฎาคมที่จังหวัดภูเก็ตได้เฉพาะภูเก็ตเจ้าเดียวก่อนนะครับที่ว่าไม่กักตัว และอีกเก้าจังหวัดในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ เก้าจังหวัดก็คือ กระบี่พังงาสมุยพังงานเกาะเต่าที่อยู่สุราษฎร์แล้วก็พัทยาที่อยู่ชลบุรี เชียงใหม่กรุงเทพเพชรบุรีซึ่งมีหัวหินประจวบคีรีขันธ์มีชะอำและบุรีรัมย์ ซึ่งหวังว่าถ้าภูเก็ตไปได้ดีเก้าจังหวัดจากเดิมที่ตุลาก็อยากอาจจะเลื่อนขึ้นมาเป็นสิงหาก็เป็นไปได้อันนี้นี่คือออฟดาวเอง เพื่อเป็นการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ แล้วก็ทางท่านผู้ว่าททท.ก็บอกว่า ตอนนี้เตรียมความพร้อมสำหรับเปิดรับนักท่องเที่ยวสามด้านคือถ้าเขาโอเคแล้วก็จะเป็นท่านผู้ว่าททท.ถ้าไม่โอเคก็คือผู้ว่าททท.เฉย สามด้านของเขามีอะไรหนึ่งคือแผนการพัฒนาด้าน supply side เช่นเรื่องของสุขอนามัยความปลอดภัยการปรับภูมิทัศน์ความเป็นเจ้าบ้านที่ดีรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆโครงสร้างพื้นฐานคืออะไรอยากให้เป็นเอ่อขนส่งสาธารณะนะจะได้เดินทางสะดวกเพราะว่าถ้านั่งแท็กซี่จากสนามบินเนี่ยแพงมากเพื่อเตรียมรองรับการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่หรือที่เรียกว่ากลุ่มศักยภาพใช้จ่ายสูงตามนโยบายรัฐบาลเอ๊ะชักจะแปลกๆโครงสร้างพื้นฐานคือรถลิมูซีนจากสนามบินหรือยังไงกลุ่มศักยภาพใช้จ่ายสูงตามนโยบายรัฐบาล อย่าบอกนะว่าเดือนละแสนอะไรที่เกษียณอายุตามที่เคยมีข่าว สองแผนการกระจายและฉีดวัคซีนอย่างที่บอกครับถ้าจะเปิดได้จริงขึ้นอยู่กับว่าฉีดได้ครอบคลุมครบถ้วนตามจำนวนเขาไหมเพราะว่าพี่ๆจะได้สบายใจถ้าฉีดยังช้ายังไม่ครอบคลุมเขาก็ไม่สบายใจเดี๋ยวเขาก็เลื่อนอีกอ่า ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันติดตามและแก้ปัญหาหากพื้นที่ไหนได้รับวัคซีนไม่ครบ ตามที่วางไว้จะต้องปรับวิธีแต่อย่าเลื่อนวันนะ อันนี้พูดเองหรือปรับพื้นที่การฉีดก่อนและหลังอย่างไรรวมถึงแผนการบริหารความเสี่ยงของพื้นที่และความพร้อมด้านสาธารณสุขหากมีการแพร่ระบาดซ้ำ ประเด็นก็คือเขาเคยพูดนะว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ยังคงแพร่เชื้อได้ถูกไหม แต่ว่าถ้าทุกคนฉีดกันหมดแพร่ใส่แพร่ก็อ้าวก็มีภูมิต้านทานกันหมดแล้วแพร่ก็ช่างแพร่ดิใช่ไหม เห็นข่าวว่าอย่างอิตาลีก็บอกว่าหลังฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยการติดเชื้อลดลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นยังไงก็ต้องฉีดและไอ้เรื่องระบาดซ้ำนี่ก็อย่าไปซีเรียสมาก สาม แผนการตลาดถือเป็นงานที่ททท.ไป hard sell ไว้อ้อไปรับผิดชอบโดยตรง ขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมทำการตลาดมีข่าวอันนึงบอกว่าถึงไทยจะยังเปิดไม่ได้เนี่ยนะแต่ว่ายอด voucher ที่ซื้อล่วงหน้าเนี่ยตึม คือมีคนซื้อแล้วไม่ได้มาอยู่เยอะฉะนั้นก็ติดหนี้เขาไว้เยอะฉะนั้นต้องยังไงก็ต้องเปิดเพื่อเคลียร์ เคลียร์ของ <laughs> คือมีคนที่เขาบอกว่าอะไรนะ pay first travel later อะไรอย่างเงี้ยจ่ายก่อนเที่ยวทีหลังซึ่งมีคนจองมาเยอะแล้ว นักท่องเที่ยวลุ้นเปิดภูเก็ตททท.ก็บอกว่าสำหรับภูเก็ตซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามโมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ก็ยังดีนะครับที่ต่อให้มีเว็บสามยังไงเขาก็ไม่ล้มเลิกเพราะว่าคนนี้ก็บอกตั้งแต่หลังระบาดใหม่ๆแล้วว่ายังไงก็ไม่ล้มอะไรอย่างเงี้ยนะ เออก็ถือว่าโอเคเพราะตอนนั้นก็เหมือนกับหมดหวังไปแล้วว่าโอ้สงสัยแซนด์บ็อกซ์เลื่อนอีกแน่ ก็คือตอนนี้เราได้วัคซีนมาแล้ว สองแสน โดสและต้องการอีก สองแสน โดสในเดือนพฤษภาคม และในระยะถัดไปก็ก็คือ สี่แสน ใช่ไหมเอาไปฉีดให้คนทำงานท่องเที่ยวซึ่งต้องเอาใจช่วยให้แผนการกระจายวัคซีนลงภูเก็ตทำได้ตามแผนเนื่องจากจำนวนวัคซีนที่ภูเก็ตต้องการนั้นได้ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ก็ตอนนี้ภูเก็ตได้ไปประมาณเกือบ สองแสน โดสและอันนี้อีก สี่แสน ก็ก็เกือบแล้วเกือบแล้ว แต่ว่ามันก็อาจจะมีตัวแปรใหม่ๆและมีคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันทั่วประเทศจึงต้องคอยมอนิเตอร์ว่านโยบายการกระจายวัคซีนของรัฐจะส่งผลกระทบต่อการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือไม่วันก่อนที่พูดข่าวไปว่าเขาเตรียมรีดน้ำหนักโควิดให้หุ่นผอมเพรียวคือโควิดเป็นศูนย์ก่อนเปิดให้ได้ใช่ไหม คือตอนนี้ภูเก็ตเหลือการติดเชื้อวันละ สิบถึงยี่สิบ คนต่อวันก็เดือนหนึ่งก็ ห้าหกร้อย ฉะนั้นเขาจะรีดน้ำหนักให้เหลือศูนย์ให้ได้ ตามเกณฑ์ที่เขาเคยบอกถ้าเหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็จะเปิดฉะนั้นเราต้องดูว่าภูเก็ตจะเหลือศูนย์ไหม ถ้ายังไม่เหลือศูนย์อาจจะเลื่อนอีกก็ได้เหลือศูนย์ก่อนเปิดไม่เป็นไร แต่หลังเปิดห้ามเหลือศูนย์ห้ามเล่นนโยบายเหลือศูนย์เพราะว่ามันต้องมีแน่ ถ้าเกิดเขาบอกว่าหลังเปิดให้ก็ให้ศูนย์อีกเนี่ยก็หวั่นๆเหมือนกันว่าจะเปิดเปิดปิดปิดหรือเปล่า แล้วก็ย้ำว่าขณะนี้รัฐบาลให้ความสำคัญกับการเปิดประเทศพอๆกับการดูแลด้านสาธารณสุขด้วย ก็ตีความได้เลยว่าดีครับ เพราะว่าถ้าเอาแต่สาธารณสุขคือเล่นเลขศูนย์โควิดอย่างเดียวแต่ไม่เปิดประเทศเนี่ยก็จะเหมือนปีที่แล้ว ฉะนั้นควรจะตีคู่กันไปทั้งสองอย่างคือการเปิดประเทศและก็สาธารณสุข แล้วก็ทางการท่องเที่ยวก็ไปสำรวจนักท่องเที่ยวต่างชาติ พบว่าในตลาดยุโรปส่วนใหญ่ไม่กังวลต่อการแพร่ระบาดในประเทศไทยมากนัก จริงเหรอ ที่ข่าวของเรานี่มันเลวร้ายมากในช่วงที่ระบาดหนักๆใช่ไหมเออตอนนี้ก็ยังหนักอยู่นะ แต่เหมือนข่าวจะเริ่มไม่เลวร้ายไงไม่รู้นะ คือตอนที่ตัวเลขมันกำลังขาขึ้นนะโอ้โหเลวร้ายมาก คนนั้นคนนี้เสียชีวิตใช่ไหม แต่อันนี้คือเหมือนจะกลายเป็นว่าดูไม่หนักยังไงไม่รู้นะ กลายเป็นว่าบางคนยังยังบอกว่าโอ้ไทยอันตรายกว่าเขาซะอีกหรืออะไรเงี้ย แต่นี้เขาบอกว่าบรรดาเอเย่นต่างๆที่ไม่ได้อ่อนไหวต่อการแพร่ระบาดในไทย อาจเป็นเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ระดับ สองถึงสามพัน ต่อคนนั้นถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับประเทศอื่น ฉะนั้นเราก็ไม่โดนถอดออกจากประเทศปลอดภัยที่จะเข้ายุโรปง่ายๆหรอก นี่พูดเอง คือเขาไม่กังวลเรื่องตัวเลข พวกเอเย่นที่จะชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยเนี่ย แต่ที่เขากังวลคือ คืออย่างที่บอกครับ โควิดไม่ได้น่ากลัว แต่น่ากลัวก็คือคนจัดการประเทศที่ชอบชอบปิดปิดเปิดเปิด เอ่อ เปิดนิดนึงแล้วก็ปิดยาวหรืออะไรเงี้ยฉะนั้นเขากังวลว่าการแพร่ระบาดรอบใหม่นี้ทำให้รัฐบาลไทยเปลี่ยนใจไม่เปิดประเทศอีกหรือเปล่า ซึ่งทางททท.ก็ยังยืนยันว่านโยบายของรัฐบาลไทยยังคงเดินหน้าเปิดประเทศตามแผนเดิมที่ได้ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าแล้ว ฉะนั้นจำไว้นะครับ ถ้ามีเว็บสี่ ก็ ต้องยังเปิดอยู่นะ เพราะว่ายังเดินหน้าตามที่ประชาสัมพันธ์ไว้ใช่ไหม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็ต้องยังเปิดอยู่นะ ผนึกเอเย่นแอร์ไลน์ปลุกตลาด ก็ตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะโฟกัสไปที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นหลักก่อน ไม่ใช่ประเทศไทยทั้งประเทศ คือถ้าภูเก็ตนำแล้วมันสำเร็จก็คือเดี๋ยวที่อื่นเขาก็ตามมาเองแหละ คือต่อให้ประเทศไทยตอนนี้ยังมีความไม่สงบในการเมืองหรือว่าอื่นๆอีกมากมาย แต่ว่าภูเก็ตเชียงใหม่แหล่งท่องเที่ยวยังท่องเที่ยวได้ ฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์อื่น เออ แต่ก็งงนิดนึงตรงนี้หมายความว่ายังไง ก็คือเบื้องต้นนี้ จะเลือกสื่อ อ๋อ สื่อเฉยๆใช่ไหม ไม่ใช่ว่าแบบมีเงื่อนไขอะไร จะเลือกสื่อถึงกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ตลาดระยะไกลครับ ไม่เอาใกล้ๆแล้วใช่ไหม ของเดิมคือจะเอาพี่พี่ๆที่อยู่แถวๆนี้อะไรเงี้ยนะ จะเลือกสื่อถึงตลาดระยะไกล และเป็นกลุ่มลูกค้าเก่า และคุ้นเคยกับประเทศไทยเป็นอย่างดีแล้วเป็นหลัก ยังไม่เน้นกลุ่มเดินทางเป็นครั้งแรก ฉะนั้นถ้าเอาพี่ๆก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเดินทางครั้งแรกทั้งสิ้น ถ้าเอาไกลๆที่คุ้นเคยกับไทยเป็นหลักก็นั่นไง พวกฝรั่งทั้งหลาย อ๋อแล้วที่เราสงสัยว่าวิธีการยังไงคือยังไม่ได้ชัดเจนแต่เขาบอกว่ากำลังเจรจากับสายการบินที่บินตรงเข้าภูเก็ต และผู้ให้บริการ charter flight เช่าเหมาลำรวมทั้งสายการบินที่บินตรงเข้าสุวรรณภูมิด้วยหากจำนวนที่นั่งคือ capacity ของเที่ยวบินที่บินตรงเข้าภูเก็ตไม่พอที่ผ่านมาได้เจรจากับทางท่าอากาศยานไทยให้เตรียมพื้นที่รองรับแล้ว ก็ยังงงอยู่นะไม่รู้เขาหมายถึงอะไรนะเอาเป็นว่าถ้าจะให้ดีก็คือเพิ่มจำนวนเที่ยวบินที่บินเข้าภูเก็ตเลยไม่ต้องไปแวะสุวรรณภูมิหรือถ้าแวะก็คือต่อเครื่องกันแบบว่าแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นอ่ะเพิ่มอันนั้นอาจจะดีเพราะจะมาภูเก็ตได้ทันทีเลยเพราะตอนนี้ยังงงๆอยู่ว่า คือสายการบินที่มาภูเก็ตโดยตรงมันมีเอาเคยพูดคลิปไปมันมีแต่ว่าคนเขารู้กันหรือเปล่าแต่ทีนี้คือเหมือนเขาจะโฟกัสที่กลุ่มทัวร์นะยังเตรียมคุยกับบริษัทเอเย่นทัวร์ในต่างประเทศเพื่อเตรียมขายแพ็กเกจนำเที่ยวภูเก็ตและเชื่อมโยงไปยังจังหวัดใกล้เคียง ไปขายไปแล้วอ่ะไม่เปิดได้ไงอ่ะ ตอนนี้ราคาแพ็กเกจทัวร์ เจ็ดถึงแปด วันที่เอเย่นเตรียมนำเสนออยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสอง แสนบาท เอ่ออันนี้คือรวมกักตัวหรือยัง อ๋อกักตัวภูเก็ตมันแพงด้วยฉะนั้น ยังงงอยู่ว่าเราจะจองกันยังไงสูงกว่าราคาที่เราเคยขายก่อนการแพร่ของโควิดทำให้เชื่อว่าน่าจะทำให้การใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวหลังโควิดปรับตัวสูงขึ้น นี่คือที่เล็งไว้หรือเปล่า หรือมีอัตราการเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ต่อคนต่อครั้งจากเดิม ห้าหมื่น คน ห้าหมื่น บาทต่อคนต่อครั้งอันนี้รวมกักตัวหรือยังน่าจะยังไม่รวม คือเขามีเป้าหมายว่าอยากให้นักท่องเที่ยวใช้จ่ายต่อหัวมากขึ้นก็ต้องดูว่าจะทำยังไงคือจะแค่ขึ้นราคาอย่างเดียวมันก็ไม่ดีนะ ตั้งเป้าว่าไตรมาสสามมีนักท่องเที่ยว หนึ่งจุดสามหมื่น กว่าคน คิว สาม ก็คือสามเดือนใช่ไหมเดือนละประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น คน เนี่ยตรงนี้เขาบอกเองเหมือนที่ออฟพูดนะครับว่าการจะเปิดรับต่างชาติให้ได้นั้นจะต้องมีการกระจายฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ก่อนฉะนั้นภูเก็ตจะต้องฉีดให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และขึ้นอยู่กับนโยบายการเดินทางออกนอกประเทศของประเทศอื่นๆที่กลับไปแล้วต้องไม่กักตัวด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นวันก่อนพูดถึง ยู เค ไปว่าไทยยังไม่ได้อยู่ใน Green List คือรายชื่อสีเขียวของ ยู เค ฉะนั้นถ้าเอาคน ยู เค มาเที่ยวไทยก็ยังเซ็งอยู่ดีเพราะว่ากลับไปก็จะต้องกักตัวเพราะไม่ได้อยู่ในรายชื่อสีเขียว นี่คือตัวอย่างนะครับก็ต้องดูว่าแต่ละประเทศเขาจะยังไงอย่างฝรั่งเศสยังไม่ให้ออกใช่ไหมอ่าเขาบอกว่าสามเดือนเนี่ยกรกฎาคมถึงกันยาเนี่ยนักท่องเที่ยว หนึ่งแสนสามหมื่น คนเนี่ย น่าจะมีความเป็นไปได้สูงเลยนะ เพราะเฉลี่ย สามถึงสี่หมื่น คนต่อเดือนนั้นถือว่าไม่สูงเกินไปนัก เอาก็คิดว่าตัวเลขนี้เป็นไปได้แต่ต้องดูก่อนว่าวิธีการมันยังไงไม่ใช่ว่าเอาแต่โฆษณาเสร็จแล้วก็มาไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ยถ้านั้นคืออาจจะมาแป๊กอีกตามเคย ก็คือ เขาคาดหวังแค่ แสนสามหมื่น กว่าคนในเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้า แล้วพอตุลาคมก็เพิ่มอีกเก้าจังหวัดใช่ไหมครับ ที่ไม่กักตัว ฉะนั้นเขาคาดหวังว่าปีนี้ทั้งปีน่าจะอยู่ที่ สามถึงสี่ ล้านคน หรือได้แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของเดิมที่เคยทำไว้ก็คือปีก่อนโควิดเคยได้สูงสุดก็คือเกือบ สี่สิบ ล้าน อันนี้ตั้งว่าอยากได้แค่ สามถึงสี่ ล้าน ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่น้อยแล้วก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ากรกฎาคมต้องเปิดภูเก็ตไม่กักตัวได้จริงถึงจะเป็นไปได้ โอ้ แล้วแถมยังอาจจะมีโปรอีกนะครับ เขาบอกว่า subsidize ตั๋วเครื่องบินภูเก็ตไปทั่วประเทศ คือหมายถึงว่าหลังจากที่ออกจากภูเก็ตแล้วเนี่ย อาจจะมีโปรให้ด้วยนะ อุดหนุนค่าตั๋วเครื่องบินสำหรับคนที่อยู่ในภูเก็ตครบเจ็ดวันแล้ว คือเหมือนว่ามาลงเที่ยวอยู่ในภูเก็ตเจ็ดวัน แล้วก็ไปต่อที่อื่น เดี๋ยวเราจะ ลดราคาตั๋วให้อะไรประมาณเนี้ย ก็คือคุยกับสายการบินว่าทำโปรโมชั่นร่วมกับสายการบินภายในประเทศโดยให้เงินอุดหนุนบางส่วน subsidize สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการออกจากภูเก็ตไปจังหวัดไหนก็ได้จำนวน หนึ่งแสน ใบ สามเดือนอยากได้ แสนสามหมื่น คนก็อันนี้ หนึ่งแสน ใบก็ถือว่าโอเค ก็คือเพื่อที่พี่ๆพื้นที่อื่นเขาจะได้ไม่อิจฉาภูเก็ต ก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยมาอยู่ภูเก็ตแค่เจ็ดวันเองแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเขาก็ไปใช้จ่ายที่พื้นที่อื่นฉะนั้นก็เลยอยากให้พื้นที่อื่นเห็นว่าเนี่ยจะทำให้เห็นว่าพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศก็ได้ผลประโยชน์จากการเปิดภูเก็ตด้วยเช่นเดียวกัน รอหน่อยรอหน่อยภูเก็ตเขาขอก่อนเพื่อทดลองแล้วก็อีกสามเดือนอีกเก้าจังหวัดก็ได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายคือหนึ่งมกรานะครับเลิกกักตัวทั่วประเทศ โดยรวมแล้วเป็นข่าวที่ดีมากๆอีกอันหนึ่งแต่ก็ต้องมารอดูอย่างที่บอกนะครับทั้งการฉีดวัคซีนเอ่ยทำได้จริงไหมแล้วก็วิธีการ ครับออฟก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าที่นอกจากเรื่องจำนวนการฉีดวัคซีนแล้ววิธีการล่ะวิธีการยังไม่ได้บอกซึ่งมันใกล้เวลาแล้วอีกเดือนครึ่งเท่านั้นเองวิธีการล่ะคุณจะให้นักท่องเที่ยวเขามากันยังไงหรือว่าไอ้ที่พูดถึงแสนกว่าคนนั้นคือขายทัวร์ทั้งหมดนะครับอันนี้เราทั้งดีใจแล้วก็ทั้งขอมีคอมเมนต์ไปพร้อมกันครับก็ต้องตามดูกันต่อไปเกี่ยวกับวิธีการนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอ่าทีนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ